เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาในช่วงของคนพ้นทุกข์นะคะแน่นอนว่าช่วงนี้เราจะเปิดสายแล้วก็ให้คุณผู้ชมทางบ้านสามารถโทรเข้ามาสอบถามนะคะตรวจดวงชะตาของคุณเองได้ด้วยค่ะที่เบอร์นะคะศูนย์สองนะคะห้าห้าสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ถึงห้าแหมต้องบอกก่อนอาจารย์รายการนี้บอกเปิดสายที่ไรมีสายรออยู่ก่อนล่วงหน้าเสมอนะคะ
ครับ อ่า <laughs> ครับ
เอาสายแรกเลยละกันค่ะสวัสดีค่ะคุณสันค่ะ
คุณสันนะฮะ
สวัสดีค่ะ
เอ่ออาจารย์ดูทุกวันเลยอาจารย์
ค่ะ
อ่าคุณสันเหรอ
เอ่ออาจารย์ให้อาจารย์โกวิทดูดวงให้หน่อยว่าอาจารย์นี่ธุรกิจการเงินกับสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะ
คุณสันจะดูอะไรครับ
ดูไอ้การงานเนี่ยการเงินเนี่ยนะฮะ
อะไรนะ
การงานการเงินนะคะ
เอ่อแล้วก็สุขภาพฮะ
ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเผอิญเสียงในในตรงนี้มันมันค่อนข้างเบามากอะค่ะ
อ่าอ่า เออใช่ครับอ๋อโหลครับ
อ่า
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
ครับ
อ่าได้ยินฮะ
ค่ะ
อ่าคุณสันจะถามอะไรผม
เอาเอาการการงานก่อนฮะอาจารย์ครับ
เอาเอาเรื่องเรื่องอู่รถหรือเปล่า
งานก่อนนะคะ
เออใช่เรื่องอะไรรถยนต์นี่แหละ
อะไรรถยนต์นะ
อ่าว่าต่อไปดีขึ้นหรือยัง
อ๋อ
อืม
คุณสันเกิดวันอะไร
วันศุกร์วันศุกร์ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
อ่าวันศุกร์นะ
ค่ะ
ยี่แปดฮะ
อ่าธันวามกรา
เอ้ยกุมภาฮะ
เดือนสามนะ
เอ่อสองสี่เก้าหก
เก้าหกปีนักษัตริย์อะไรครับ
ค่ะ
เอ่อเขาบอกมาเสงตีสี่
สัน
มาเสงค่ะ
ครึ่ง
ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงนะ
ครับ
โอ้โหเลขหกสองสองเลขหกเลยนะ
ครับ
เลขหกนี่ตกมรณะนะ
ครับ
คุณสันต้องทำบุญเยอะๆ
ใช่ครับ
อ่านะ อ่าหกเจ็ดอ่าหนึ่งนี่สัตตเลขนะ ดูสัตตเลขเอ๊ะคุณสันเคยผูกดวงใหญ่ไหม
ยังไม่เคยฮะอาจารย์ครับ
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสัน
มีแต่มาดูไอ้ของอาจารย์
หลังไมค์แล้วให้ผมไว้นะ
ครับ
อ่าผมจะทำดวงใหญ่ให้แล้วขึ้นขึ้นกระดานกันบนหลังนะ
ครับครับ
อ่าจะได้สาระมากขึ้นนะครับ
ครับ
นะ อ่าเรื่องเกี่ยวกับอู่รถนะ
เอ่อรถยนต์ฮะ
รถยนต์นะ
อะไรรถยนต์
อะไรรถนะ
ครับว่าดีหรือยัง
อะไรรถเนี่ยเป็นดาวศุกร์นะ รถยนต์เนี่ยเป็นดาวศุกร์ นะครับ อ่าเดือนนี้เดือนเจ็ดนะ
ครับ
ค่ะ
อ่าเดือนเจ็ดดีขึ้นแล้วครับ
ครับ
ดีขึ้นนะแต่ว่าคุณสันจะต้องดูของเก่าหน่อยนะ
ครับ ใช่ครับ
มันจะมีปัญหาของเก่าอะ ไอ้ที่มันค้างสต็อกอะไรพวกนี้นะ
ครับครับ
อืม
อ่าก็ก็ดูหน่อยถ้าแต่จะให้ดีนี่เดือนแปดนะ
ครับ
อ่าเดือนแปดนี่เกี่ยวกับอะไรนี่จะดีเพราะว่าไอ้ดาวรถเนี่ยเป็นดาวเลขหกนะ
ครับ
อ่าพอมาถึงเดือนอ่าเดือนแปดเนี่ยเลขหนึ่งหนึ่งกับหกนี่ถือว่าคู่สมพล
ครับ
ค่ะ
นะฮะอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อ่าเราถือว่าดีในช่วงเดือนแปดนะ
ครับ
อ่าเดือนแปดก็เรื่องเกี่ยวกับรถจะดีพอมาเดือนเก้าอ่าเดือนเก้าเลขสอง
ครับ
นะเดือนเก้านี่อาจจะต้องมีการร่วมต้องใช้สมองนิดหน่อย
ใช่ครับ
นะมีการร่วมหุ้นร่วมอะไรนะ
ครับ
อ่ามันจะเกิดขึ้นนะเดือนเก้านะ
ครับ
นี่ก็จะดีสองเดือน
ครับ
อ่าเดือนสิบนี่ไม่ค่อยดี
ครับ
แต่เดือนสิบเอ็ดนี่จะดีอ่ามันมันเหมาะสำหรับอ่าซื้อมาขายไป
ค่ะ
ครับ
นะเดือนสิบเอ็ดนะ
ครับ
อ่าเดือนสิบสองก็เหนื่อยหน่อยแต่ก็โอเคนะเพราะฉะนั้นเราถือว่าเดือนสิบเอ็ดนี่ให้สองแต้ม
ครับ ครับ
นะแล้วก็เดือนแปดกับเดือนเก้านี่ให้สองแต้มนอกนั้นกลาง
อืม
อ๋อกลาง
ๆนะ
ค่ะ
ๆครับ แล้วการเงินเป็นยังไงบ้างฮะอาจารย์
การเงินของคุณนี่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณพูดนะนะ
ครับ
เพราะว่าคุณสันนี่เขาเรียกว่าคำพูดเป็นเงิน
อ๋อครับ
นะคุณสันก็ใช้คำพูดก็แล้วกัน
อืม
ครับ
นะพยายามเอาใจลูกค้าไว้
อืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
โอเค
เออ ใช่ถูกต้องเลยอาจารย์
<laughs> เขาเรียกว่าคุณเนี่ยมีคำพูดเป็นเงินนะ
พอพูดหน่อยก็ได้เลยอาจารย์ เออ ใช่
จ้ะ
เออ
ค่ะ คุณสันอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวฝากดวง เอ่อ ฝากดวงใหญ่
อ่า
เดี๋ยวอาจารย์ทำดวงใหญ่ให้
ทำ
อ๋อ
นะ
ดวงใหญ่
ได้ได้
วันหลังเราผูกดวงวางลัคนา
ค่ะ ค่ะ
ดูว่าเป็นเป็นลัคนาราศี
ครับ
อืม
อะไรการงานเป็นยังไงอันนั้นครบเครื่องเลย
เออใช่ เออ ใช่ครับ
นะคุณสันนะ
อ๋อ ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวโทรเข้ามาเลย
ค่ะ โอเค
โอเคขอบคุณมาก
นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับอาจารย์ครับ
จ้าจ้
ครับ สวัสดี
ค่ะ เรามีสายรออยู่นะคะ
าโชคดีนะคุณสันนะ
อ่า คุณปราณีค่ะ
คุณปราณี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปราณี
คุณปราณีนะครับ
สายหลุดนะคะอ้าวใครที่รอโทรเข้ามานะคะ
สายหลุดอ่ะ
ก็โทรเข้ามาใหม่ได้
อ่า เนี่ยนะเออเราจะมีการอบรมนะอบรมเขาเรียกว่าสัตตเลขนะในเดือนมิถุนายนนี่นะครับอ่าตอนนี้คุณแหม่มอ่าเธอก็ไปอยู่อะไรอีเวนต์
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> นะไม่ทราบว่าจะติดต่อคุณแหม่มได้ไหมอันนี้คุณปูนะเดี๋ยวอาจารย์จะอบรมรุ่นที่หกนะฮะเกี่ยวกับสัตตเลขอะไรพวกนี้นะ
อ่าอ่า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อยู่ในสายแล้วนะคะ
อ่า
คุณปราณีนะคะสวัสดีค่ะ
คุณปราณี
อ๋อ มาใหม่นะคะ เอ่อ เดี๋ยวประทานโทษค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะได้ยินไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอทราบชื่อนิดนึงค่ะ คุณปราณีใช่ไหม คุณ คุณโชติรสนะคะ
อ่าคุณโชติรส
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อเพราะนะ
ค่ะ
โชติรสนะฮะขึ้นต้นด้วยอักษรชอช้างดาวอังคารนะก็แสดงว่าโชติรสนี่เป็นคนขยันนะ
ค่ะ
ค่ะ
โชติรสเกิดวันอะไรครับ
อืม
วันพุธกลางคืนค่ะอาจารย์
วันอะไรนะฮะ
วันอะไรนะคะ
วันพุธค่ะ
วัน
อ่า
พุธกลาง
พุธค่ะ
วันพุธนะครับ
คืนปีมะโรงค่ะ
เดือนอะไรฮะ
เอ่อวันพุธกลางคืนเดือนธันวาปีมะโรงค่ะ
พุธกลางคืนเดือนธันวา
เดือนธันวาปีมะโรงนะ
ค่ะ
อ่านะเลขสวยนะสี่หนึ่งห้านะฮะ
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามโชติรสจะถามอะไรอาจารย์
เอ่ออยากถามเรื่องถ้าจะทำทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านพักหรือว่าค้าขายอะค่ะ
ทำ
จะเป็นตัว
เกี่ยว
ธุรกิจ
ไหนดีกว่ากันนะคะ
หมายถึงเหมือนหอพักหรือว่าจะค้าขายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันเป็นเหมือนรีสอร์ทอะค่ะอาจารย์
ค่ะ
ทำระหว่างหอพักกับอะไรนะ
เอ่อค้าขายอะค่ะ
ค้าขายค่ะ
ขายอะไรฮะ
เอ่อขายของชำอะค่ะ
ขายของชำ
อืม ทำคู่กันไม่ได้เหรอคะ
เพราะ
คืออยากทำไมถึงต้องเลือกด้วยอะคะ
<laughs> คือมันมีสองอย่างอะค่ะแต่ว่าอยู่
ค่ะ
อ๋อ
คนละที่มันเป็นเหมือนรีสอร์ทเป็นบ้านพักอะค่ะอาจารย์
อืม
อ๋อครับรีสอร์ทนะ
หนูจะติดปัญหาไหมคะ
อ่าสิบเอ็ดสิบสามสิบหกอ่าสิบสองนะฮะแปดสิบเอ็ดสิบสี่นะอ่าเกิดวันพุธนะ
ค่ะ
ครับเกิดวันพุธอังคารมีกาลีวันพุธนี่ทำบ้านพักทำบ้านพักนี่รีสอร์ทด้วยนะ
ค่ะ
เอ่อเหนื่อยหน่อยนะครับ
ค่ะ
เหนื่อยหน่อยนะทำไมจึงบอกว่าเหนื่อยเพราะว่านิยามเนี่ยเราไปตกคำว่าทาสานะแต่ว่าฐานของคุณเนี่ยดีมากเป็นจักรพรรดิ
ค่ะ
ก็หมายความว่าถ้าทำระยะยาวเนี่ยมันจะดีแบบมหัศจรรย์นะฮะแต่ว่ารีสอร์ทของหนูเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบคือจะต้องมีธาตุน้ำด้วยนะ
อืม
ธาตุน้ำใช่ไหมคะ
คือไม่
อ่าคือต้องสร้างใกล้น้ำ
ค่ะ
อ่าสร้างใกล้น้ำแล้วก็มีมีบรรยากาศที่เป็นสีเขียวคือพวกต้นไม้เนี่ยนะ
แม่น้ำทะเล อะไรอย่างงี้
ค่ะค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะดีมาก
ค่ะ
นะก็ถือว่าหนูมีจิตใจชอบในเรื่องนี้นะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะหนูชอบอันนี้นะ
ค่ะค่ะ
ส่วนค้าขายของชำเนี่ยเราต้องดูที่เลขเจ็ดนะฮะของชำนี่แปลว่าเลขเจ็ดเหมือนเซเว่นอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
หนูจะต้องทำร่วมกับแฟนหรือเพศตรงกันข้าม
ถึงจะดีใช่ไหมคะ
นะฮะมีอ่าหรือว่าคุณพ่อคุณพ่ออยู่ไหมครับ
ทำกับคุณคุณแม่ได้ไหมคะ
คุณแม่เหรอฮะ
ค่ะ
อ่าคุณแม่เป็นบุคคลหมายเลขหนึ่งโอ้คุณแม่คุณรวยนี่นะคุณแม่มีสตางค์นะ
ค่ะ <laughs>
นะครับคุณแม่นี่ตกนิยามลาภะนะ
ค่ะ
หนูเป็นบุคคลที่เกิดในเดือนอ้ายนะฮะคุณแม่ก็เป็นเลขหนึ่งนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนูไปทำอะไรร่วมกับมาตามาตาคุณแม่เนี่ยหนูหนูก็จะดีแต่ว่าเนื่องจากว่าฐานนี่เป็นเลขสิบสองหมายถึงเลขแปดยกกำลังสิบสองเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรกันเนี่ยธุรกิจร่วมกันนี้ก็ต้องช่วยช่วยกันเตือนกันนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็จะดีคุณแม่นี่เป็นลาภให้หนู
ค่ะ
ทำได้ฮะร้านของชำนะ
ค่ะได้ทั้งสองอย่างเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ได้ทั้งสองอย่างนะหนูทำได้เนื่องจากว่าเลขอันนี้คือพันธุพันธุนี่เกี่ยวกับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะเกี่ยวกับของชำนี่เป็นเลขเจ็ดเราถือว่าเลขเจ็ดกับเลขสี่นี่ได้คู่สมพล
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นดวงหนูทำได้นะแต่
ค่ะ
ค่ะ
แต่หนูมีจุดอ่อนในโชติรส
อะไรนะคะ
ก็คือเรื่องเงินนะ
มีจุดอ่อนเรื่องเงินค่ะ
เรื่องเงินเรื่องเงินอย่าใจอ่อนนะใครยืมเสียหมดนะ
ค่ะคือต้องใจแข็งใช่ไหมคะอาจารย์
อ่ะ อ่าหนูเป็นอย่างเงี้ยดวงหนูเก็บสตางค์ไม่ค่อยอยู่ด้วยนะ
ค่ะ
อ่าอันนี้หนูต้องระวังเรื่องเงินทองนิดหน่อย
แต่เก็บเป็นอะไรถึงจะดีเป็นอสังหาริมทรัพย์เหรอคะอาจารย์
นะ
จะต้องเก็บเป็นอสังหาริมทรัพย์ถึงจะดีเหรอคะ
อะไรนะฮะ
เงินนะคะต้องเก็บเป็นอสังหาริมทรัพย์เหรอคะ
อ่าใช่ใช่ดวงหนูเนี่ยต้อง
อ๋อ ค่ะ
พอพออายุมากเนี่ยหนูจะมีบ้านที่ดีมากเป็นที่พึ่งในยามแก่นะ
ค่ะอาจารย์รบกวนอีกนิดหนึ่งถามเรื่องคู่ครองหน่อยได้ไหมคะ
คู่ครองค่ะ
หนูขอโทษหนูแต่ง
จะช่วยเรื่องธุรกิจได้ไหมคะ
หนูแต่งงานนี่ยังโทษ
แต่งงานมีครอบครัวแล้วค่ะ
เอ่อครอบครัวเอ่อดีนะหนูน่าจะชวนแฟนมาทำงานด้วยนะ อ่า
ในส่วนของของธุรกิจที่เป็นรีสอร์ทอะค่ะ
ครับใช่ครับถ้าแฟนมันเพราะว่าฐานของแฟนหนูเนี่ยดีมากนะเขาเรียกว่าเลขสิบหกเนี่ยเป็นเลขโสรสไงนะครับแต่ว่าแฟนหนูเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยคุยนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
อะไรทำนองนั้นนะนะ
ค่ะ
อ่าพูดไม่เก่งหน่อยแต่ว่าปฏิบัติดี
แล้วแล้วจะอยู่ได้ไม่มีปัญหาหรือเปล่าคะอาจารย์ <chuckles>
เออก็อยู่กันแต่ต้องมีงานเป็นตัวยึดเหนี่ยว
ค่ะ
นะเพราะว่าแฟนหนูนี่เขาชอบปกครอง
อืม ค่ะ
นะชอบเออเขาเรียกว่าเขาถือศักดิ์ศรีนะ
ค่ะ
อ่าก็ก็ให้เกียรติเขาหน่อย
อย่างงี้ให้มาร่วมหุ้นทำ resort ด้วย อันนี้เหมาะเลย
อ่าอ่าดีเลย
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าไม่ได้ทำงานเนี่ยประเดี๋ยวมันจะทะเลาะกัน
นะคะ อืม
นะฮะ
<chuckles>
เพราะเพราะฉะนั้นต้อง
ดึงดึงลงหุ้นเลยค่ะ
อ่าต้องต้องทำงานกันให้ออกแรงกันหน่อยนะ
เนาะ ค่ะ
อ๋อโอเค
นะคะ
จ้ะเคล็ดลับนะคือว่าต้องดึงแฟนมาช่วยงาน
ขอบ อืม
ค่ะ
นะแล้วก็ปัญหาต่างๆมันจะหมดไป
นะคะ
ค่ะ
นะ
นะคะ โอเคนะคะคุณโชติ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
จ้าจ้าโชคดีนะ
ค่ะ
จ้า
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอพักเบรกสักครู่นะคะ แล้วก็เปิดสายต่อในช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของคนพ้นทุกข์ค่ะ